เดี๋ยวมารื้อกระถางต้นนี้กันนะครับ เป็นไม้เมล็ดลูกของเพชรเจ็ดสีนะครับ นี่ ใบอย่างหนาเลยครับ ใบหนาใหญ่มาก ไม้เมล็ดนะครับ ลายเพชรเจ็ดสีชัดเจนเลย แต่ว่า ได้ความหนาของใบ เข้มข้นเลยนะครับ ผมก็จะมารื้อ นี่นะทำท่าออก <laughs> เป็นกาบด้วยนะครับ มารื้อเอาไปแยกทำจำนวนกันครับเห็นหัวแล้ว หัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย หัวใหญ่ทีเดียว เดี๋ยวก็รวบเลยครับ หน่อเล็กหน่อน้อยเต็มไปหมดเลยนะครับ ควักก่อน นี่ นี่หัวนะครับเนี่ยนี่หัว หัวก็เริ่มเทิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนเนาะ ดูที่จะได้ เป็นกี่ต้น โอ้เขี้ยวเพียบเลยนะครับเนี่ย ผมถ่ายมือเดียวนะครับบางคนก็บอกว่าดูยากปวดหัว ผมก็พยายามทำให้นิ่งที่สุด เรามาดูกัน ว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ นี่เราได้หัวเหี่ยวหมดแล้วตรงเนี้ย นี่หนึ่งต้น ดึงอย่างง่ายเลยนะครับ นี่หนึ่งต้นแล้ว อันนี้อีกหนึ่งต้นเนี่ย ก็เด็ดเอาเลยครับไม่ต้องใช้มีดใช้อะไรนะครับ เด็ดเอาแบบนี้เลย นะครับนี่อีกหนึ่งต้น ใบยาวนะครับ คล้ายๆเพชรเจ็ดสีเหมือนกัน แต่ว่าความ ความแตกต่างของเขาก็คือ ใบเขาหนามากแล้วก็เม็ดเนี่ย หนัก หนักเลยทีเดียว นะครับเม็ดแดงนี่ก็เยอะ ใบนี้ทำให้เรารู้ว่ามันอาจจะเป็นเม็ดแดงปืดๆติดไปแบบนี้นะครับ ที่เห็นมีต้นเล็กๆอยู่ด้วยต้นหนึ่งนะ ไปไหนแล้ว หลุดไปแล้วมั้งครับ นี่คือหัวของเขานะครับเนี่ย ไข่เลยครับแต่ว่ามันเหี่ยวเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันช้ำหนักแล้ว ผมยังไม่อยากผ่านะครับอันนี้ก็เหมือนจะนี่มีเขี้ยวขึ้นมา ผมยังไม่อยากผ่าผมอยากปลูกเลย ผมเอาตรงเน่าๆออกก่อนนี่นะครับ ตรงนี้เละๆ จะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวไปโยนทิ้งไว้ดูครับ นี่เขี้ยว อย่างนี้ขึ้นนะครับเนี่ย วางวางไว้ในบางทีลืมนะครับ <laughs> ลืมเลยซะอย่างนั้น <laughs> เขี้ยวอย่างนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปไปอบนะครับ หรือไม่ก็ ฝากไว้ก่อน เด็ดเขี้ยวของจริงเลยนะครับนี่คือเด็ด อันนี้มันเหี่ยวๆแล้วไม่น่าจะจะได้นะครับแต่ก็จะไม่ทิ้งครับเอาวางๆผึ่งๆไว้ก่อน หัวมันย่นนะครับเพราะว่าข้างล่างมันชื้นมากแล้วก็ มันเน่านะครับ คันนะครับเนี่ยถ้าเกิดไงรีบล้างมือนะครับใครแพ้อย่าทำแบบนี้ ผ่าดีๆครับ อืม ทำจอมดีกว่าเดี๋ยวผมก็จะตัดตรงนี้ออกมานะครับ ตัดตรงส่วนส่วนโคนตรงนี้ แล้วก็ปลูกใหม่ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันครับติดตามบอนสีต้นใหม่ๆของเรากันนะครับ เป็นลูกไม้เมล็ดแล้วส่วนใหญ่เลยตอนนี้เพราะว่าไม่ได้รับไม้อะไรเข้ามาแล้วเลยนะครับแล้วก็ผสมจากที่เรามีครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับแล้วก็ชอบไม้สวยๆอันไหนของผมก็อุดหนุนกันได้เลยครับทักมาสอบถามได้เลย อยากได้ไม้ไม่เหมือนใครอยากได้ลูกไม้เมล็ดใหม่ๆนะครับ มาที่นี่รังบอนคอนหวัน